อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
หมดเวลาแก้ตัวของดอนนี่ ฟันเดเบกในทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดอนนี่ ฟันเดเบกย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้าสู่ทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อำนวยการสโมสรอย่างเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ในการช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยการซื้อขายครั้งนี้ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลา Golden Boy Generation ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างแท้จริง เขาก้าวขึ้นมาเป็น rookie หน้าใหม่ในวงการฟุตบอลร่วมกับเพื่อนๆอย่างฟริงกี้เดยอง มาเทเดลิก จากผลงานในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกที่พาทีมล้มยักษ์อย่างเรอัลมาดริดและยูเวนตุสได้สำเร็จ แถมเจ้าตัวยังมีชื่อติดหนึ่งใน สามสิบ ลุ้นอันดับนักเตะบัลลงดอร์ แถมยังมีข่าวกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างเรอัลมาดริดยอดทีมจากสเปนอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริง การย้ายเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของฟานเดเบกแม้จะเปิดตัวในเกมแรกได้อย่างน่าจดจำแต่ต้นสังกัดของเขาก็แพ้กับคริสตัลพาเลซคาบ้าน หนึ่งประตูต่อสาม แม้หนึ่งลูกของปีศาจแดงจะมาจากการทำประตูของเขา หลังจากนั้นเขาแทบใช้ชีวิตอยู่วนมานั่งสำรองซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด จากการลงเล่น สิบเก้า นัด เขาเป็นตัวจริงเพียงแค่ สี่ นัด และทำได้เพียง หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลยสำหรับดาวเตะชาร่ารายนี้ แต่เขาก็ยังได้รับกำลังใจจากแฟนๆว่าเขาจะทำได้ดีเหมือนกับต้นสังกัดเดิมได้อย่างแน่นอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบไป ได้ทำการเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้วถึงสองราย อเลกุน่าโซชา ถึงราฟรังนิก ดอนนี่ฟันเดเบกก็ยังไม่สามารถยึด สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมได้ จนถูกปล่อยให้กับเอเวอร์ตันยืมตัวไปใช้งานในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การคุมทีมอย่างกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ด แม้เขาจะแสดงผลงานในนัดแรกได้อย่างดีเยี่ยมกับลีดยูไนเต็ด แต่ก็น่าเสียดายที่อาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้อย่างเต็มที่ และเอเวอร์ตันต้องเป็นทีมดิ้นรนหนีตกชั้น แม้สุดท้ายจะรอดอย่างหวุดหวิดก็ตาม ฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้น แมนยูไนเต็ด ภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮาก เจ้านายเก่าของดอนนี่ที่เคยร่วมงานกันสมัยอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โดยเทนฮากเคยให้สัมภาษณ์ถึงบทบาทการลงเล่นของดอนนี่ฟันเดเบกว่า เขาจะทำได้ดีที่สุดในตำแหน่งกองกลางตัวรุก ป่วนเปี้ยนอยู่แถวกรอบเขตโทษคู่แข่ง ซึ่งดูแล้วเหมือนทับกับตำแหน่งของบรูโน่ เฟร์นันด์ ซึ่งก็ต้องมาแข่งขันกันภายในทีมเพื่อลงเล่น แม้ตัวเขาจะสามารถลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวทำเกมได้ก็ตาม ซึ่งคำกล่าวของเทนฮากก็ดูจะเป็นเรื่องจริงไม่น้อย เนื่องจากสถิติส่วนตัวของเขาในฤดูกาลที่เทนฮากคุมทีม เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ดอนนี่ ฟานเดอเบคเล่นรวมทุกรายการ สามสิบเอ็ด นัด ทำไป สิบ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ แน่นอนว่าเขาอยู่ภายใต้กุนซือที่เคยใช้งานเขา และเข้าใจธรรมชาติการเล่นของเขา ซึ่งหมดข้อแก้ตัวทันที ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง หากยังทำผลงานได้ไม่ดี การได้ชื่อว่าเป็นการซื้อขายที่แย่ที่สุดของสโมสรจะเริ่มชัดเจนขึ้น ขึ้นอยู่กับเขาแล้วว่าเขาคือของจริง หรือคือความโดดเด่นในอดีตกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นภาพลวงตาเท่านั้น เดลี่เมลรายงานว่าคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาฝึกซ้อมกับแมนยูไนเต็ดที่ศูนย์ฝึกแคริงตันอีกครั้ง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลที่จะเปิดบ้านพบกับไบรตันในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ หลังมีดราม่าที่เขาออกจากสนามก่อนจบเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดสุดท้าย ซึ่งเสมอกับราโยบาเยกาโนเป็น หนึ่งหนึ่ง ทั้งนี้โรนัลโดเพิ่งจะลงสนามให้กับแมนยูเป็นนัดแรกในเกมปรีซีซั่นของทีม นับตั้งแต่แจ้งว่ามีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับครอบครัวจนพลาดการทัวร์อุ่นเครื่องที่ประเทศไทยและออสเตรเลีย ตลอดจนมีข่าวการย้ายทีมมาตลอดต้นเดือนกรกฎาคม เพื่อโอกาสลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะลงเอยกับสโมสรไหน และเพิ่งกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนเปิดฉากพรีเมียร์ลีก ขณะที่แมนยูยืนยันกับสกายสปอร์ตว่าโรนัลโดไม่ได้มีปัญหาอะไรในเกมกับราโย และมีผู้เล่นคนอื่นที่กลับก่อนจบเกมเช่นกัน ซึ่งวันนี้ ดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด ก็เดินทางมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้ง แต่อนาคตของเจ้าตัวยังไม่ชัดเจน หลังมีรายงานว่าจอร์จเมนเดสยังคงวิ่งเต้นหาทางให้ได้ย้ายทีมต่อไป โดยมีนาโปลีทีมอันดับสามกอโชซิลาอิตาลีเป็นสโมสรล่าสุดที่มีข่าวพัวพันด้วย ด้านเอริกเทนฮากก็ต้องรอวัดใจโรนัลโดว่าจะพร้อมช่วยทีมในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลหรือไม่ หลังยังต้องรอเช็คความฟิตของอองโตนี่มาซิยาวที่กลับมาคืนฟอร์มด้วยการซัดสามประตูในช่วงปรีซีซั่นและก็เพิ่งบาดเจ็บแฮมสตริงจากเกมอุ่นเครื่องพ่ายกับแอตเลติโกมาดริด ศูนย์หนึ่ง เมื่อวันเสาร์ ทำให้มีปัญหาในการจัดทีมในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า